สวัสดีจ้า คลิปนี้กะ กำลังสิไป วัดป่าจอมศรีจ้ะ ถ่าเซียนน้อยอยู่ กะบ่มีแนวเฮ็ดค่ะ มาเด้อไปทำบุญนำกันค่ะ มาเด้อทำบุญนำกันค่ะ บวชค่ะ งานบวชค่ะ พรุ่งนี้บวชค่ะ มื้ออื่นค่ะ บวช10รูปค่ะ บุญพารวยกับบวชจ้า บุญ แล้วก็พี่เขยเพิ่นก็มาบวชคือกันค่ะ แฟนของไอ้ รวยบ่เลิกนะคะ แฟนของรวยบ่เลิกเพิ่นก็มาบวชคือกัน บวชเพิ่นสงสัยเพิ่นสิบวชเข้าพรรษาน่ะค่ะ แฟนรวยบ่เลิกนะ แต่ว่าบุญพารวยเพิ่นสิบวชไอ้แก้บนค่ะ บวชมื้ออื่นจ้ะมื้อนี้ก็สิมีอัน ทำขวัญนาคค่ะ ป้ากำลังจะเดินทางค่ะท่าเซียนน้อยอยู่บ่เอารถเจ้าของไปค่ะ ก็เลย บอกบุญ พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายญาติพี่น้องทั้งหลายค่ะ ใครอยากร่วมบุญนำก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง สาธุเอาก็ได้ค่ะ มื้ออื่นกะ เจ๊แต๋วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดโรงทานค่ะเฮ็ดโรงทานขนมจีน เพิ่นเฮ็ดโรงทานขนมจีนคนก็เฮ็ดโรงทานหลายจ้ะ คนมาเฮ็ดโรงทานหลายค่ะ แต่ว่า พระอาจารย์บอก ป้ากุล ป้ากุลมาเฮ็ดกับข้าวเด้อว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็มีแม่ครัวก็ต้องไปซอยเพิ่นค่ะ มื้อแลงก็บ่รู้ว่าสิได้กลับบ่ ก็ต้องกลับอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่เอาเสื้อผ้าไปนำมันก็ไกลเติบค่ะ ไกลเติบค่ะ แต่ก็สิกลับดึกๆอะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดพิธีเสริมดวงนำค่ะ พิธีไอ้สะเดาะเคราะห์เสริมดวงนำค่ะ แต่ว่า ถ้าผู้ใดอั่นเอารายชื่อมาช้าเพิ่นก็เฮ็ดทุกมื้อก็ได้เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อให้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ว่ามื้ออื่นนี่บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่แต่ว่ามื้อถัดไป เพิ่นอาจสิเฮ็ดค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นมันสิยุ่งกับงานบวชค่ะ มื้ออื่นเพราะว่าบวชหลายรูปค่ะเพิ่นบ่ได้บวชพร้อมกันค่ะเพิ่นสิบวชเทื่อละสองรูป เพิ่นสิบวชเทื่อละสองรูปว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยต้องเพิ่นสิบวชแต่เช้าจักหน่อยล่ะค่ะ ผู้ใดอยากเสริมดวงอิหยังก็ ฝากชื่อมาได้จ้ะฝากชื่อป้ากุลมาได้ค่ะ บ่เดี๋ยวป้ากุลสิเฮ็ดขึ้นขันให้ค่ะ ขึ้นขันเพิ่นมีขัน แต่ค่ายใส่จานค่ายเพิ่นน่ะ ก็4 บาทเพิ่นขึ้นค่าย4 บาทค่ะ สะเดาะเคราะห์ ไอ้เสริมดวง4 บาทแล้วแต่ผู้ใดสิมีใจใส่ศรัทธาใส่ซองให้เพิ่นน่ะค่ะ ค่ะผู้ใดสิมีใจจิต ศรัทธาค่ะ ใส่ซอง แต่ว่า ช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นก็ สงสัยเพิ่นก็อยู่ป่าเนาะค่ะ สงสัยสิได้เฮ็ดกับข้าวนะคะเฮ็ดกับข้าวเลี้ยง บ่รู้ว่าเพิ่นสิฉันข้าวคาบเดียวหรือสองคาบ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่น เฮ็ดงานค่ะเพิ่นเฮ็ด พระทุกรูปมีงานเฮ็ดค่ะ เลื่อยฮอดไม้สิเฮ็ดศาลา <laughs> เลื่อยพระเลื่อยฮอดไม้ค่ะ เลื่อยฮอดไม้สิเฮ็ดศาลาพักสงฆ์ค่ะ เฮ็ดเอง บ่มีเงินจ้าง <laughs> เงินจ้างอันศาลาที่ว่าที่รักษาคนป่วยน่ะค่ะเพิ่นบ่ทันได้แล้วแต่ว่าศาลาพักสงฆ์เพิ่นสิเฮ็ดเอา ระดมพระบวชใหม่มื้อน่ะเลื่อยไม้ <laughs> เพราะว่าป้ากุลไปเห็นเพิ่นเลื่อยไม้อ้าวพากันเฮ็ดหยังวะ ฮ้วยเลื่อยไม้ตัวไม่ออกว่าซั่น เลื่อยไม้เฮ็ดหม้องอยู่ตัวฝนสิตกห่ำว่าซั่นเอาเฮ็ดไปว่าซั่นดอกว่า ก็ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีหยังค่ะเพิ่นก็ มีแต่บุญพารวยเพิ่นพาทีมงานนี่ล่ะไปซอยนะคะแต่ก่อนเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ ซอยได้แค่ซอยได้นะคะ ผู้ใดมีจิตใจศรัทธาก็ ร่วมบุญนำได้ค่ะบ่ เป็นหยังย่อมือ ทุกผู้ทุกคนนะคะ บ่ได้จำกัดว่าผู้น้อยผู้หลายดอกค่ะแล้วแต่ ว่าค่ายเพิ่นน่ะเพิ่นใส่ค่าย4 บาท ขันละ4 บาทแต่ว่ามีใจใส่ศรัทธาใส่ซอง ก็ สินี่ให้ค่ะสิจัดการให้ ผู้ใดสิใส่ซองให้เพิ่นก็ ร่วมบุญนำเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดศาลงศาลาเฮ็ดหยังนำเพิ่นก็ได้ค่ะ น้อยหลายบ่ว่ากันค่ะซอยๆกันไป ฝนก็ ตกห่ำแล้ว มันบ่ทันได้แล้วนะคะ แต่ว่าพระก็หลายเดะบัดนี้ บ่รู้ว่าสิจำพรรษาอยู่หั้นหมดบ่ซุมบวชใหม่แต่ว่าอยู่หั้นก็ บ่แม่น10 กว่าองค์พู้นบ่แต่เดี๋ยวนี้น่ะค่ะ แต่ประจำอยู่หั้นบ่แม่น10 องค์หรือว่า15นี่ล่ะ ป้ากุลก็บ่แน่ใจคือกันน่ะสิได้สำรวจใหม่อยู่สิได้สำรวจพระใหม่ให้ <laughs> แต่ว่าต้องก็สิได้ไปเรื่อยอยู่ค่ะ สิได้ไปหาเพิ่นเรื่อยอยู่สิไปซอยเพิ่น เลี้ยงเพลเลี้ยงหยังนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาถ้าบ่ทันมื้อบวชก็ร่วมได้ตลอดนะคะ บ่ยากค่ะ ป้าก็ปีนี้เริ่ม อายุหลายแล้วก็เริ่มสิเข้าวัดเข้าวาไปละ เขาอยู่แต่ก่อนก็เข้าอยู่ แต่ว่าเที่ยวนี้เป็นจั่งใดเป็นปีนี้รถเป็นอยากเข้าวัดอะค่ะ ไปอยากทำบุญหม้องหั้นหม้องนี้นะคะหม้องใดเฮาเป็นตาทำเฮาก็จั่งทำอะค่ะ หม้องใดที่เพิ่นเป็นธุรกิจเฮาก็บ่อยากเฮ็ดนะคะ เฮา เฮ็ดหม้องที่เฮาไปเห็นไปหยังหั้นค่ะ เจ๊แต๋วเลาก็สู้ อยู่กรุงเทพแล้วสู้มาเลยค่ะกำลังเดินทางมามาฮอดแล้วบุป่านนี้ เพิ่นสู้คักเพิ่นนี่ โทรมาว่าจะให้หนูไปรับไหมพี่ว่าซั่นว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปเองว่าซั่นดอกว่าให้ เพิ่นก็สิเช่าโรงแรมไว้ ในตัวเมืองล่ะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นคันมาทัน บวชนาไอ้ บายศรีสู่ขวัญนาคก็เพิ่นก็สิออกมานะคะ ถ้ามาทัน เพิ่นก็สิออกมาก็สิค่อยสิกลับเข้าไปนอนใหม่ค่ะ นอนในเมืองค่ะใหม่ค่ะ ก็พอไปพอมาอยู่ในเมืองกับวัดเพิ่นก็ได้บ่ไกลปานใดดอกค่ะ ไปไปมามาได้ เพราะว่า มันทางสะดวกแล้วค่ะซุมื้อนี้ทางสะดวกค่ะ มันเป็นวัดป่านี่คือเป็นป่าช้าน่ะค่ะ เป็นป่าช้าแต่ว่าเพิ่นมีเมรุเผา เพิ่นมีเมรุเผาศพอยู่แต่ว่าเพิ่นช่วงระยะนี้เพิ่นบ่ได้เผาเป็นกองฟอนน่ะค่ะเพิ่น แต่มันเป็นป่าช้าเก่าน่ะค่ะเพิ่นพระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นอยู่10 ปีแล้วค่ะ เพิ่นอยู่หั้นมา10จำพรรษาอยู่หั้นมา10 ปีแล้ว ค่ะ เพิ่นก็เป็น อาจารย์สอนอยู่มหาลัยสงฆ์พู้นล่ะในจังหนองคายพู้นล่ะค่ะยามวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็ไปสอนค่ะไปทำงานเพิ่นนั่นล่ะ ไปสอนนักเรียน เทิงเจ้าของเรียนเทิง เรียนบ่แม่นเรียนหยังเรียนด็อกเตอร์พู้นบ่เดี๋ยวนี้ เทิงสอน เป็นรุ่นเป็นรุ่นเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ก็ บอกบุญนำกันค่ะทำบุญนำกันเกิดชาติหน้าสิได้ ร่วมกันสิได้เห็นกันค่ะ หาชาติหน้ามีจริงก็สิได้เห็นกัน <laughs> สิได้ม่วนนำกันอีกค่ะ <laughs> อยากมีหมู่หลายอยากม่วนผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแหน่เด้อค่ะจะได้มีเพื่อนหลายๆ เดี๋ยวนี้มักเพื่อนหลายค่ะบ่มักน้อยมักหลายๆ <laughs> สิได้ ฮู้กันว่าผู้นั้นอยู่หั้นผู้นี้อยู่นี่ค่ะ ค่ะ ก็ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะบอกบุญกันค่ะ บุญ เฮ็ดบุญยามใดก็บ่สายดอกค่ะแม่นบ่ทันงานบวชก็ เลี้ยงเพลเลี้ยงหยังก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังเพิ่นเฮ็ดตลอดค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสร้างค่ะ เพิ่นสร้างศาลาสร้าง นั่นค่ะ เพิ่นสิได้เฮ็ดหลายๆอยู่ค่ะศาลาทั้งสอง หลังก็บ่ทันได้แล้วค่ะบ่ทันได้แล้วจักหลัง แต่ว่าก็อยู่ไปก่อนหลังหลังหลังใหญ่ หลังศูนย์ไอ้นี่หลังใหญ่เพิ่นก็อยู่ไปก่อนบ่แล้วค่ะบ่แล้ว แต่ว่ามาเฮ็ดหม้องรักษาคนเพราะว่าคนมารักษาเก็บแข้งเก็บขาก็ต้องนอนหั้นค่ะ ก็บอกบุญนำกันไปค่ะ ซอยกันล่ะคนมีโชคบุญพารวยใจบุญเนี่ยเซียนน้อยล่ะซอยกันนะคะซอยบอกบุญญาติพี่น้องค่ะ ค่ะเอาคลิปนี้เท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ